ต้นไม้ใหญ่ใกล้บ่อบึงดึงดูดน้ำ หล่อเลี้ยงลำต้นใบได้อาหาร รากต้นไม้ชอนไชใต้ดินดาน แตกกิ่งก้านสาขาไม้ป่าบึง อันต้นไม้มีชีวิตจิตวิญญาณ มีรากแก้ว10ประการเป็นมารขึง ทั้งรากเล็กรากน้อยร้อยรัดดึง มารดูดดึงยึดจิตติดความหมาย คือสังโยชน์10ประการพัวพันจิต ความเห็นผิดเกาะเกี่ยวเที่ยวแส่สาย เป็นรากเหง้าเหล่ากอก่อเกิดตาย เชื้อโรคร้ายเศร้าหมองดองสันดาน คือกามธาตุเลวทรามลดกามคุณ ทั้งบาปบุญหมุนไปในสงสาร สัตว์บุคคลร้อนลนสุดทนทาน หลงสังขารมารลวงบ่วงโลกา ทั้งกามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุ ล้วนธรรมชาติเสื่อมสลายในสังสาร เป็นสัพเพธัมมาอนัตตา ขันธ์มายาใช่ตัวเราว่างเปล่าเอ่ย